สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ปอยจะมาแนะนำวิธีการบันทึกรายได้ด้วยการ Import ไฟล์ Excel ค่ะ ซึ่งโปรแกรม PEAK สามารถที่จะ Import ได้ทั้ง Format PEAK และ Format Shopee Lazada ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ไปที่เมนูรายรับ เลือกหัวข้อนำเข้าเอกสาร กด drop down ตรงคำว่านำเข้าเอกสารค่ะ แล้วก็เลือก Format PEAK ระบบจะเด้ง Pop up ขึ้นมา ให้เราทำการเลือกรายการเอกสารที่ต้องการนำเข้าค่ะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการบันทึกรายได้และภาษีขายเลย ดังนั้นให้เราเลือกการนำเข้าเป็นใบเสร็จรับเงินค่ะ หากท่านใดยังไม่เคยดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ สามารถที่จะกดดาวน์โหลดฟอร์มที่ข้อความสีฟ้าในหน้านี้ได้เลยค่ะ โดยฟอร์มที่ได้จะมีสองชีตค่ะ ชีตแรกที่ default ให้จะเป็นคำอธิบายนะคะ โดยจะบอกรายละเอียดว่าคอลัมน์ใดเนี่ยต้องกรอกข้อมูลอะไร แล้วก็มีตัวอย่างการกรอกข้อมูลมาให้ด้วยค่ะ ส่วนอีกชีตจะเป็นฟอร์มที่เราต้องกรอกข้อมูลเพื่อสร้างรายการค่ะ ให้ระบบบันทึกรายได้ให้นั่นเองค่ะ สำหรับคอลัมน์ที่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลนะคะ ก็คือคอลัมน์ A ลำดับที่ หากเป็นเอกสารฉบับเดียวกัน แต่มีหลายรายการให้ระบุลำดับที่เดียวกันค่ะ แล้วก็คอลัมน์ B ให้ระบุวันที่ที่ต้องการรับรู้รายได้ค่ะ ส่วนคอลัมน์ที่ควรระวังห้ามกรอกข้อมูลผิดเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือรหัสลูกค้า รหัสสินค้าหรือบริการหรือผังบัญชี และรหัสช่องทางการเงินค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ระบบจะบันทึกบัญชีผิดผังบัญชีเลยค่ะ หรือตัดสต็อกสินค้าผิดตัวนั่นเองนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลในไฟล์แบบฟอร์มนี้เรียบร้อยแล้ว ให้บันทึกไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ แล้วลากไฟล์มาใส่ที่นี่ หรือกดค้นหาแล้วกดปุ่มนำเข้าไฟล์ได้เลยค่ะ และระบบจะแสดงหน้า Preview ให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งค่ะ หากต้องการแก้ไขข้อมูลนะคะ สามารถที่จะแก้ไขในช่องที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเป็นการแก้ไขทีเดียวทั้งหมด สามารถกดปุ่มแก้ไขรายการทั้งหมด แล้วแก้ไขข้อมูลตามต้องการได้เลยค่ะ เช่น เปลี่ยนการชำระเงินเป็นเงินสดทั้งหมดแบบนี้ แล้วกดยืนยันค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่มสร้างเอกสารทั้งหมดค่ะ แค่นี้เป็นอันสิ้นสุดการนำเข้าค่ะ เราก็จะได้เลขที่เอกสารใบเสร็จรับเงินแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกการนำเข้าเอกสารนะคะ ให้กด drop down ตรงคำว่าตัวเลือกได้เลยค่ะ แล้วกดยกเลิกข้อมูลนำเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ปอยขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับหลายท่านที่สังเกตเห็นรายการใบเสร็จรับเงินจากใบแจ้งหนี้ที่หน้าเลือกรายการนำเข้านี้นะคะ อาจจะมีข้อสงสัยว่าแตกต่างกับใบเสร็จรับเงินที่เราได้ทำการ Import ไปเมื่อสักครู่ยังไงนะคะ นั่นก็คือใบเสร็จรับเงินจากใบแจ้งหนี้จะเป็นการบันทึกบัญชีกลับรายการลูกหนี้ค่ะ เพื่อเข้าบัญชีเงินสดหรือเงินฝากธนาคาร หรือช่องทางการเงินอื่นๆของกิจการนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่เราเคยบันทึกรับรู้รายได้ไปเรียบร้อยแล้วตอนที่ออกใบแจ้งหนี้นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบันทึกรายได้จากการ Import ไฟล์ Excel ที่เป็น Format PEAK ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการ Import ที่เป็น Format Shopee Lazada กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการ Import นะคะ ให้เราสร้างฐานข้อมูลดังนี้ค่ะ หนึ่ง สร้างผู้ติดต่อ ชื่อลูกค้าออนไลน์ เนื่องจากการ Import นะคะจำเป็นจะต้องระบุผู้ติดต่อหรือ Contact ลูกค้านั่นเองค่ะ สอง สร้างสินค้า โดยรหัสสินค้าในโปรแกรม PEAK นะคะ จะต้องตรงกันกับ เอส เค ยู ที่ได้ทำการขายบนเว็บ Shopee Lazada ค่ะ เพื่อให้ระบบทราบนะคะว่าเป็นสินค้าตัวใด สาม สร้างรหัสบริการ หากกิจการบันทึกรับรู้ค่าขนส่งเป็นรายได้ด้วยเนี่ย เมื่อทำการ Import ไฟล์เข้าไปนะคะ และระบบจะได้รับรู้รายได้ค่าขนส่งให้อัตโนมัติค่ะ และสุดท้ายสร้างช่องทางการเงินค่ะ ให้เราทำการสร้างไว้เป็น e-wallet สำหรับ Marketplace Shopee หรือ Lazada โดยเฉพาะได้เลยค่ะ จะได้ทราบว่ามีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชี e-wallet ที่ยังไม่ได้โอนเข้าบัญชีธนาคารของกิจการยอดเท่าไหร่ค่ะ เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ Import กันเลยค่ะ ไปที่เมนูรายรับ เลือกหัวข้อนำเข้าเอกสาร กด dropdown ตรงคำว่านำเข้าเอกสาร เลือก Lazada Shopee และระบบจะเด้ง pop-up ขึ้นมา ให้เราทำการเลือกร้านค้าค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปอยจะสาธิตเป็น Shopee นะคะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ระบุผู้ติดต่อค่ะ โดยตัวอย่างในคลิปนี้ปอยจะเลือกเป็นรหัสผู้ติดต่อที่ปอยเคยสร้างไว้นะคะ นั่นก็คือลูกค้าออนไลน์ค่ะ และระบุช่องทางการรับเงินเป็น e-wallet Shopee ได้เลยค่ะ หากกิจการใดบันทึกค่าขนส่งเป็นรายได้ในขั้นตอนนี้ให้ติ๊กถูกที่ช่องนี้ค่ะ แล้วเลือกรหัสบริการที่เคยสร้างไว้ได้เลยค่ะ กดค้นหาเลือกไฟล์ที่ Export มาจาก Shopee โดยไม่ต้องแก้ไขข้อมูลใดๆเข้ามาได้เลยค่ะ ตรวจสอบที่หน้า Preview เช่นเคยนะคะ หากต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ แล้วกดปุ่มสร้างเอกสารทั้งหมดได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ระบบก็บันทึกบัญชีให้เรียบร้อยค่ะ ข้อควรระวังนะคะที่ปอยจะแนะนำเพิ่มเติมเลยก็คือ ระบบจะบันทึกภาษีขายให้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับสินค้าตัวนั้นๆที่เราได้ทำการสร้างค่ะ ว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการบันทึกรายได้จากไฟล์ Excel ไม่ว่าจะเป็น Format PEAK หรือ Format Shopee Lazada ก็ถือว่าลดขั้นตอนในการทำงานที่ซ้ำซ้อนของนักบัญชีไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะ หากท่านใดต้องการเทคนิคดีๆ หรือวิธีการใช้งานโปรแกรม PEAK แบบนี้อีก สามารถติดตามได้ในคลิปอื่นๆใน playlist นี้ได้เลยค่ะ